สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับในช่วงกลางสัปดาห์นะครับ แล้วก็ช่วงเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ผมจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยนัดที่เหลือและเกมที่ 36 นะครับจาก 38 เกมให้ก่อนเลยนะครับ ก็ในวันพุธนี้เนี่ยก็จะมีหลายเรื่องราวนะครับ โดยเฉพาะแฟนแมนยูกับแมนซิตี้เนี่ยแฟนลิเวอร์พูลด้วยนะครับ ก็มีอะไรลุ้นกันเยอะแยะเลยนะครับ ก็ขออนุญาตสรุปโปรแกรมดังนี้นะครับ คู่แรกนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างวัตฟอร์ดนะครับก็จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันนะครับวัตฟอร์ดเองเนี่ยในเวลานี้เนี่ยก็ไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วนะครับ ก็อยู่กลางๆตารางนะครับ ก็วัตฟอร์ดเองเนี่ยมีโอกาสชนะในบ้านถึง 42% นะครับในขณะที่เซาท์แฮมป์ตันทีมเยือนนะครับทีมเยือนเนี่ยเกมเยือนของเซาท์แฮมป์ตันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็มีโอกาสชนะแค่ 29% นะครับเสมอนี่ไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเกมแต่ละเกมเนี่ยมันก็มีโอกาสเสมอน้อยมากนะครับส่วนใหญ่นะครับถ้าไม่สูสีกันมากๆนะครับก็เชื่อว่านะครับ วัตฟอร์ดจะเปิดบ้านเก็บชัยเหนือเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ส่วนคู่ต่อไปนะครับก็จะเป็นพรุ่งนี้เหมือนกันนะครับสเปอร์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของไบรตันนะครับก็ช่วงตี 1:45เนี่ยก็จะเป็นคืนนี้นะครับคืนวันอังคารเนี่ยแต่มันเป็นช่วงตี 1ของวันถัดไปนะครับสเปอร์นะครับวันนี้นะครับสเปอร์เนี่ยอยู่อันดับ3ก็ตามสื่อนะครับตามข่าวเลยว่าสเปอร์นะครับจะใช้ผู้เล่นชุดใหญ่แน่นอนนะครับสเปอร์มีโอกาสชนะถึง 75% ในขณะที่ไบรตันนะครับเกมเยือนเนี่ยเล่นในบ้านก็ไม่ดีนะครับเกมเยือนก็แย่อยู่แล้วนะครับโอกาสชนะแค่ 8% นะครับนัดนี้นะครับคาดการไว้นะครับว่าสเปอร์นะครับจะเปิดบ้านเก็บชัยเหนือไบรตันนะครับ ส่วนคู่ต่อไปนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างนะครับวูฟแฮมป์ตันนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับอันนี้ก็จะเล่นคืนวันพฤหัสช่วงตี 1:45นะครับก็ โอกาสของวูฟแฮมป์ตันนะครับชนะในบ้านเนี่ยมีถึง 33% นะครับเป็นเรื่องน่าแปลกอย่างนะครับว่าวูฟเนี่ยทีมเวิร์กในฤดูกาลนี้ดีมากนะครับเกมในบ้านก็เล่นดีนะครับในขณะที่อาร์เซนอลนะครับเพิ่งเล่นในบ้านมานะครับแล้วก็แพ้มานะครับแพ้คริสตัลพาเลซมานะครับวันนี้มาเยือนวูฟนะครับแต่มันก็ไม่ใช่งานง่ายของอาร์เซนอลแน่นอนเพราะวูฟมีทีมเวิร์กที่ดีนะครับอาร์เซนอลมีโอกาสชนะ 39% นะครับพูดกลางๆไว้ก่อนนะครับว่า นัดนี้นะครับอาร์เซนอลจะบุกมาเก็บชัยเหนือวูฟแฮมป์ตันนะครับก็มันเป็นเขาเรียกว่าความ คือเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าแรงจูงใจนะครับอาร์เซนอลต้องการ top four นะครับก็ตามนี้นะครับ อันนี้เป็นบิ๊กแมตช์ของจริงนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกก็เชียร์นะครับแมนยูนะครับ ก็คืนวันพุธนะครับช่วงตีหนึ่งโทษนะครับช่วงตีสองครับคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้มีความหมายกับทั้ง2ทีมนะครับถือว่าเป็นเกมใหญ่ที่สุดนะครับของปีนี้นะครับก็แมนยูเองเนี่ย ไม่ชนะในแมตช์นี้หลุด top four นะครับก็ฟอร์มนัดล่าสุดของแมนยูไปเยือนเอเวอร์ตันมาโดนไป4ลูกนะครับปัญหาเนี่ยแฟนแมนยูทราบอย่างดีแล้วนะครับไม่ต้องพูดมากแล้วส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในเวลานี้เนี่ย top form มากนะครับยากที่จะหยุดอยู่นะครับซิตี้ถ้าผ่านแมตช์นี้และเก็บชัยเหนือแมนยูได้นะครับเขาจะเป็นเต็งหนึ่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ทันทีนะครับแต่ฟุตบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแมตช์นี้นะครับแมนยูประกาศไปแล้วนะครับว่าจะเก็บชัยชนะเหนือแมนซิตี้ให้ได้นะครับแฟนลิเวอร์พูลก็เชียร์ให้เป็นอย่างนั้นนะครับ <laughs> คุยกันเล่นๆนะครับก็ในแมตช์นี้นะครับแมนยูมีโอกาสชนะในบ้านนะครับบ้านแมนยูนะครับ 14% ในขณะที่แมนซิตี้ในเวลานี้นะครับมีโอกาสชนะแมนยูถึง 66% นะครับบอลมันลูกกลมๆอะไรเกิดขึ้นได้นะครับก็คาดการณ์กันว่านะครับนัดนี้นะครับพูดกลางๆไว้ก่อนว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านเก็บชัยเหนือแมนซิตี้นะครับพูดตามฟอร์มตามนี้นะครับก็แอบเชียร์แมนยูนิดๆนะครับ ต่อไปนะครับผมจะพูดถึงเกมวันเสาร์แล้วนะครับไม่ว่าผลแมนซิตี้กับแมนยูจะเป็นอย่างไรนะครับเรามามองถึงเกมวันเสาร์ช่วงตี 2กันเลยนะครับเสาร์ที่ 27 เมษายนนะครับก็เริ่มต้นจากลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับก็ตามที่เราทราบกันนะครับไม่ว่าผลแมนซิตี้จะออกเป็นยังไงนะครับ ลิเวอร์พูลจำเป็นที่ต้องเก็บชัยทุกนัดนะครับก็มีโอกาสชนะถึง 89% ในขณะที่ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ ตกชั้นไปแล้วนะครับ ไม่มีเขาเรียกว่าไงครับก็เล่นให้ครบแมตช์เท่านั้นเองนะครับโอกาสชนะที่แอนฟิลด์มีแค่ 3% นะครับนัดนี้นะครับคาดการไว้นะครับว่า ลิเวอร์พูลนะครับจะเปิดบ้านเอาชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ได้นะครับก็ตามนี้นะครับ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเป็นเกมวันเสาร์ช่วง 18:30 น.นะครับคู่ลิเวอร์พูลนี่เล่นคืนวันศุกร์นะครับขออภัยด้วยนะครับไม่ได้ชี้แจงแบบละเอียดนะครับคู่สเปอร์นะครับวันเสาร์ช่วง 6 โมงเย็นนะครับ 6:30 น.นะครับ 6 โมงเย็นเนี่ยก็จะเป็นสเปอร์ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับสเปอร์ในเวลานี้นะครับประกาศอย่างชัดเจนนะครับว่าเน้นทุกนัดนะครับ4นัดรวดเนี่ยเก็บใช้ได้หมดแน่นอนนะครับโปเชตติโน่ประกาศไปแล้วนะครับสเปอร์ครับมีโอกาสชนะ 66% ในขณะที่เวสต์แฮมนะครับเกมเยือนไม่ดีในบ้านไม่ดีเล่นแค่ครบแมตช์นะครับก็เชื่อว่านะครับสเปอร์จะเปิดบ้านเก็บชัยชนะเหนือเวสต์แฮมนะครับ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ระหว่างเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของบอร์นมัธนะครับเซาท์แฮมป์ตันในเวลานี้นี่ไม่มีอะไรให้ลุ้นนะครับโอกาสชนะในบ้านก็มีถึง 48% ในขณะที่บอร์นมัธเนี่ยระยะหลังนะครับเกมเยือนนี้ไม่ดีเลยนะครับแต่เขาก็ต้องเล่นให้ครบแมตช์นะครับมีโอกาสชนะแค่ 26% นะครับนัดนี้นะครับคาดการณ์กันไว้นะครับว่า เซาท์แฮมป์ตันนะครับจะเปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธนะครับและจะรอดตกชั้นอย่างเป็นทางการนะครับ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ระหว่างฟูแล่มนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของคาร์ดิฟซิตี้นะครับฟูแล่มตกชั้นไปแล้วนะครับแต่ ฟูแล่มฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเก็บชัยชนะได้2นัดรวดนะครับแล้วก็โอกาสชนะมีถึง 40% ในขณะที่คาร์ดิฟเองนะครับก็ลุ้นหนีตกชั้นเหมือนกันก็ไม่แน่นะครับฟูแล่มอาจจะดึงคาร์ดิฟตกชั้นไปด้วยก็ได้นะครับโอกาสชนะของคาร์ดิฟมี 33% นะครับคาร์ดิฟต้องสู้เต็มที่เท่านั้นนะครับผมเชื่อว่านะครับแมตช์นี้นะครับ คาร์ดิฟจะบุกมาเก็บชัยเหนือฟูแล่มนะครับ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ระหว่างวัตฟอร์ดนะครับก็เปิดบ้านรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันนะครับวัตฟอร์ดเองในเวลานี้เนี่ยก็เล่นให้ครบแมตช์นะครับเหมือนกับวูฟแฮมตันเช่นกันนะครับโอกาสชนะของเจ้าบ้านนะครับมี 38% ในขณะที่วูฟแฮมตันนะครับมีโอกาสชนะ 33% เนื่องจากทีมเวิร์กดีมากนะครับให้คำนิยามศัพท์คำนี้เลยนะครับก็คู่นี้นะครับผมเชื่อว่านะครับจะเสมอกันนะครับ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ระหว่างคริสตัลพาเลซนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับคริสตัลพาเลซนะครับเพิ่งบุกไปเอาชนะอาร์เซนอลมานะครับแบบสุดช็อกด้วยไม่ใช่ช็อกธรรมดานะครับเล่นดีมากนะครับแต่กลับมาเล่นบ้านของตัวเองเจอกับทีมที่ดุดันอย่างเอเวอร์ตันนะครับคู่นี้นี่สูสีกันมากนะครับโอกาสชนะของเจ้าบ้าน 36% ทีมเยือน 35% โอกาสเสมอ 29% นะครับเชื่อว่านะครับคู่นี้นะครับสำหรับผมเองนะครับเอเวอร์ตันจะบุกมาเก็บชัยเหนือคริสตัลพาเลซนะครับ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเป็นช่วง 5 ทุ่มครึ่งนะครับไบรตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลนิวคาสเซิลมีปัญหาเดียวนะครับก็คือทีมเกมเยือนไม่ดีเลยนะครับแต่กองหน้า top form อยู่นะครับในขณะที่ไบรตันต้อง 3 แต้มเท่านั้นถ้าอยากจะรอดตกชั้นนะครับโอกาสชนะของไบรตัน 41% นะครับในขณะที่นิวคาสเซิล 30% นะครับคู่นี้นะครับผมเชื่อว่า ไบรตันจะเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลได้นะครับ ส่วนคู่คืนวันอาทิตย์นะครับช่วง 6 โมงเย็นนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลในเวลานี้นะครับเสียความมั่นใจไปเลยนะครับเล่นในบ้านไม่ได้สามารถเก็บ3แต้มได้จากคริสตัลพาเลซนะครับมาเยือนเลสเตอร์ซิตี้ในเวลานี้เนี่ยกองหน้าเขาคมนะครับแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับเลสเตอร์ซิตี้มีโอกาสชนะ 34% ในขณะที่อาร์เซนอลนะครับมีโอกาสชนะ 39% นะครับอาร์เซนอลต้อง3แต้มนะครับถ้าคุณจะอยู่ top 4เนี่ย3แต้มเท่านั้นนะครับก็เชื่อกันว่านะครับ อาร์เซนอลจะบุกมาเก็บชัยเหนือเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ส่วนคู่ 2 ทุ่ม 5 นาทีนะครับเบิร์นสลีย์ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแฟนหงแดงเนี่ยคงจะเชียร์เบิร์นสลีย์กันทั้งนั้นนะครับแต่ว่าเกมรุกของซิตี้เนี่ยสุดยอดนะครับก็โอกาสชนะของแมนซิตี้นะครับ 81% ในขณะที่เบิร์นสลีย์ครับมีโอกาสชนะ 6% นะครับ สำหรับส่วนตัวของผมนะครับเชื่อว่านะครับแมตช์นี้เนี่ยอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับก็แต่ก็ลองดูกันไปก่อนนะครับผมเชื่อว่านะครับส่วนตัวผมอะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะเปิดอาจจะไปเยือนนะครับเอาชนะเบิร์นสลีย์ได้นะครับแล้วก็จะมีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยนะครับชัดเจนตามนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยศึกซูเปอร์ซันเดย์นัดที่ 36 นะครับก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซี ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับแมตช์ที่เจอกับแมนซิตี้เนี่ยแมนยูต้อง3แต้มนะครับและมาเจอกับเชลซีในบ้านอีกเนี่ย2แมตช์ติดต่อกันเนี่ยต้อง3แต้มเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือแต้มนี้ไม่ได้ห่างกันเลยนะครับเพราะว่าเชลซีล่าสุดเสมอวันนี้นะครับเสมอไปนะครับแต้มก็ห่างกันแต้มเดียวแค่นั้นเองนะครับแมนยูมีโอกาสชนะ 35% นะครับในขณะที่เชลซีมีโอกาสชนะ 36% นะครับคู่นี้นะครับแมนยูต้องเก็บ3แต้มเท่านั้นนะครับก็ผมเชื่อว่านะครับส่วนตัวผมเนี่ย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านเอาชนะเชลซีได้นะครับแล้วก็ไปลุ้น top 4ต่อไปนะครับ เป็นไงบ้างครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในนัดที่ 36 นะครับแล้วก็นัดตกค้างที่เหลือนะครับต้องดูกันว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้กับแมนยูคู่นี้แหละครับว่า จะ ใครจะชนะพูดแบบตรงๆนะครับถ้าซิตี้ชนะก็เตรียมที่จะฉลองแชมป์ได้เลยนะครับพูดเฉยๆนะครับต้องเล่นให้ครบแมตช์ก่อนในขณะที่แมนยูต้องโซชาประกาศไปแล้วนะครับว่า3แต้มอย่างเดียวเท่านั้นนะครับที่จะทำให้แมนยูติด top 4ได้3แต้ม4นัดรวดดูว่าแมนยูจะทำได้หรือไม่นะครับพรีเมียร์ลีกในคืนวันพุธนี่ ตี 2นี่ได้ลุ้นกันจริงๆนะครับก็ผมรอฟังผลอย่างเดียวแค่นั้นเองนะครับรับได้ทุกสถานการณ์นะครับก็อยู่เป็นกำลังใจให้ทุกทีมนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ